และเรารู้จักสภาพของอาคารสถานที่นั้นๆอยู่ 14 เราก็สามารถพิจารณาถึง ดวงชะตาของเจ้าของบ้านได้ด้วย โดยการเทียบเคียงจากเรือนชะตาของบ้านนั้น กลับมาที่เรือนชะตาของเจ้าของบ้านได้ด้วย พิจารณาจากส่วนของบ้านนั้น เช่นพื้นบ้านก็คือเรือนที่10ของบ้าน แต่เป็นเรือนที่1ของเจ้าชะตา ก็หมายถึงเจ้าชะตานั่นเอง ฉะนั้นถ้าเรามองดูพื้นบ้านเป็นอย่างไร เจ้าชะตาก็จะเป็นอย่างนั้น เช่นถ้าพื้นบ้านแข็งแรง สวยงามไม่แตกระแหงหรือยุบ แสดงว่าชีวิตทั่วไปของเจ้าชะตาก็ดีตามไปด้วย ถ้าห้องด้วยประตูหลัง เรือนที่5ของบ้าน สกปรกไม่สวยงามเป็นแอ่งขังน้ำ ส่วนประกอบต่างๆไม่ดี แสดงว่าเจ้าชะตา หามิตรแท้และความสมหวังในชีวิตได้ยาก เพราะเรือนที่5ของบ้าน เท่ากับเรือนที่11ของเจ้าชะตาเป็นต้น ในการพิจารณาบ้านหรืออาคารกับจักรราศี ท่านแมคคาฮูเบอร์ สรุปความรู้เกี่ยวกับเรื่องนี้ดังต่อไปนี้ เรือนที่4ราศีเมษควรอยู่ชั้นสูงๆ โดยเฉพาะราศีเมษและอังคารมีคุณภาพดี เรือนที่4สถิตราศีพฤษภควรอยู่ในแถบชนบทปลูกไม้ผล เรือนที่4ราศีกรกฎ มีนควรอยู่ใกล้น้ำ ทะเลสาบทะเลหวยแม่น้ำหรือลำคลอง เรือนที่4ราศีสิงห์บ้านสวยแขกเหรื่อมาก เรือนที่4ราศีกันเกิดที่คลินิก เรือนที่4ราศีพิจิก ระวังไฟไหม้บ้าน ควรสนใจตำแหน่งสัมพันธ์ของดาวอังคาร เรือนที่4ราศีธนูกุม เกิดและบ้านพักอยู่ใกล้ทางรถไฟ มีดาวพระเคราะห์สถิตหน้าเส้นแบ่งเรือนที่4อาจอยู่แถบชายแดน เป็นที่น่าสังเกตว่า ไม่กล่าวถึง ราศีตุลมิถุนและมังกร ก็ให้ท่านพิจารณาตามลักษณะธรรมชาติ ของราศีทั้งสามเอาเองได้ เมื่อเราพิจารณาพื้นดวงชะตาของบ้าน จากเวลาที่ผูกดวงเสาเอก หรือเวลาที่ย้ายบ้าน แล้วหรือพิจารณาจากดวงชะตาเจ้าของบ้าน ตั้งเทียบเคียงที่เรือนที่4เป็นเรือนที่1ของบ้าน หรือจะพิจารณาจากตัวบ้าน ตัวอาคารสถานที่ เพื่อเทียบเคียงกับดวงชะตาเจ้าของบ้าน ว่าเป็นอย่างไรแล้ว เรายังใช้ดวงจร เพื่อพิจารณาถึงเหตุการณ์ปัจจุบันของดวงชะตา บ้านหรือดวงชะตาชีวิตในปีนั้น จากสภาพของอาคารสถานที่ในปีนั้น เช่นในดวงชะตาบ้าน ที่ผูกขึ้นจากเวลาต่างๆของบ้านนั้น หรือในดวงชะตาบ้านที่ประกอบเข้ากับเรือนที่4ของดวงชะตาเจ้าของบ้าน